มามามา มากินได้เวลาอาหารเช้าแล้ว เหยียบห้างกินในบ้าน นี่ฮะ คอกนี่สิบกว่าตัวสิบสี่ตัว นั่นเบิ่ง อันนี้สิเป็นโซนผู้ป่วย กำลังรักษา เบิ่ง ตาใหญ่บ่ปานหน่วยแตงโมหามัน เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว ขี้แตกก็เข้ามารักษาในห้องพยาบาล ป่วยอยู่แต่ว่าก็ยัง กินเก่งคือเก่าครับ มันกินเก่งอยู่ ดูนะ มันซน มันดื้อ คอกก็ยังน้อยอยู่ ใหญ่ๆขึ้นก็สิ แยกคอก อีกจักเดือนหนึ่งก็แยกคอกออก อยู่ได้บ่บ่เบิดดอก นี่มันเต็ม ใหญ่สี่ห้าตัวมันก็เต็มบ่พอ มากินแม่พุ่นเบอร์สี่มา นอนเฉยอยู่ สิได้กินบ่ย่างตำกันอยู่นี่ตำดากกันอยู่ น้ำ น้ำก็ใส่น้ำของไอ้ น้ำเป็นถังอะถังที่ซื้อไหม น้ำกินคนนี่แหละเอามาให้ ผสมวิตามิน อืม สิได้แข็งแรง โตไวๆ อยู่ในช่วงขยายฟาร์ม จะขยายออกไปอยู่นาบัดนี้ ก็สิเฮ็ด ฟาร์มใหญ่อยู่ ขยายเรื่อยๆบ่หยุด โอ้ยเปิดน้ำบ่ถือก <coughs> กางมุ้งอย่างดีบ่มียุงเลย ยุงเข้าแทบบ่ได้เลยครับบ่มีรอยยุงกัดเลยแต่หมูแต่ละตัว แมงวันก็เข้าได้น้อย บ่ให้มันเข้า แล้วก็คอกนี้ก็จะฉีด อืม ฉีดเป็นเชื้อราขาว เชื้อราขาวนี่จะช่วยไอ้ ย่อยสลายพวกเฟียง แกลบ สิได้เป็นปุ๋ย แล้วก็ฉีด อี เอ็ม ก็ฉีดเป็นบางเทื่อ ดับกลิ่น แล้วก็สิมีฉีดน้ำหมักผลไม้อีก น้ำหมักผลไม้ ดับกลิ่น ก็แทบสิบ่มีกลิ่นนะครับ อันนี้ทดลอง ทดลองอยู่ ทดลองแล้วมันบ่มีกลิ่น ทดลองไปคอกหนึ่ง กลิ่นจะน้อยมาก ผู้ป่วย ผู้ป่วยอยู่ในการรักษา ใกล้หายดีแล้ว แข็งแรงก็สิได้ปล่อยใส่กัน มักนิสัยหมูจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดไปขี้อยู่ไสก่อนแล้ว มันจะไปขี้ตามดากกันซุตัว หม้องนั้นก็สิกลายเป็นห้องน้ำมันทันที มันก็ขี้อยู่ทางออก ประตูทางออกพอดี ขี่ตามกันบัดนี้ ได้กินน้ำแดงกัน อืม อืม ขายหยังน้อบาดนี้ มีไฟครับ มีไฟ มีไฟกกให้ความอุ่น มีท่อมัดไว้ให้มันกัดเล่นดึงเล่น โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า นี่เบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาสังเกตอาการไปเรื่อยๆสำหรับผู้ป่วย บ๊ายบาย